สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 สวัสดีครับตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนจะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่การอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมจิ้งจอกสยามนะครับซึ่งจะลงทำการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคืนวันนี้ครับ โดยทางด้านของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยในเกมนี้ครับทางด้านโรเจอร์เองจะได้ทางด้านเจมส์แมดดิสันและก็ทางด้านเจมส์จัสตินกลับมามีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ในแมตช์ที่แล้วที่พ่ายกับเอเวอร์ตันครับนักเตะ2รายนี้ไม่มีชื่อลงทำการแข่งขันเนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บนะครับโดยทางด้านเจมส์แมดดิสันครับได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วก็สะโพกนะครับส่วนทางด้านของเจมส์จัสตินครับมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ครับแต่ในแมตช์นี้ครับทั้ง2รายจะกลับมาได้อย่างแน่นอนครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บและไม่มีชื่อก่อนหน้านี้นั่นก็คือทางด้านของริคาโดเปร่าครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายและคาดกันว่าครับริคาโดจะรักษาอาการบาดเจ็บจนจบฤดูกาลนะครับส่วนนักเตะอีก2รายที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ทั้งทางด้านของวิเฟตเอดิดีและก็ไรอันเบอร์ทานจะยังไม่มีโอกาสกลับมาลงสนามจนกว่าจะถึงช่วงปรีซีซั่นนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีนักเตะรายๆได้รับบาดเจ็บในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันส่วนในแมตช์นี้ครับก็ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งส่วนแกนหลักรายอื่นอย่างทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ครับที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้และมีโอกาสกลับมาลงสนามและลงเล่น 90 นาทีเต็มในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันครับจะกลับมามีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเจมี่วาร์ดี้ครับส่วนในแดนกลางก็มีทั้งยูริตีเลมันเคนันดิวบิฮอลและก็ทางด้านดัมปริตเมนดี้ครับเป็นแดนกลางให้กับทีมครับส่วนแนวรับจอห์นนี่อีแวนเวดี้โฟฟาน่าพร้อมประจำการอยู่แล้วครับนี่ก็เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดของเบรนแดน ร็อดเจอร์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างฮะ จากที่เราทราบกันนะครับว่าเจมส์จัสตินและก็เจมส์แมดดิสันไม่มีชื่อในแมตช์ที่แล้วครับนั่นก็มาจากอาการบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวได้รับจากแมตช์ที่พบกับโรม่าครับซึ่งในรายของเจมส์จัสตินครับได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ครับและมีการคาดการณ์ว่าจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ครับแต่จากการรายงานล่าสุดของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับทางด้านเจมส์จัสตินจะกลับมาลงสนามได้ในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนทางด้านเจมส์แมดดิสันครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณสะโพกครับทำให้โรเจอร์ไม่ส่งชื่อลงเล่นในแมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันครับส่วนในแมตช์ค่ำคืนวันนี้ครับจะกลับมามีชื่อลงสนามอย่างแน่นอนครับสำหรับเจมส์แมดดิสันครับนี่ก็เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะ2รายล่าสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการจะ refresh ทีมของทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยที่โรเจอร์เองครับเขาเองต้องการนักเตะหลายรายเข้ามาสู่ทีมครับแต่นั่นก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ว่าโรเจอร์จะต้องขายนักเตะแกนหลักออกไปนะครับ โดยนักเตะแกนหลัก 4 รายของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมเพื่อนำงบประมาณเข้ามาสู่ทีมครับนั่นก็ประกอบไปด้วยครับรายแรกคือยูริตีเลมันครับ โดยที่ตีเลมันเองครับอย่างที่เราทราบกันว่าเหลือสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นนั่นก็ทำให้สโมสรครับจะต้องพิจารณาขายนักเตะรายนี้ออกไปและตีเลมันเองครับก็ได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดครับและมีการคาดการณ์กันว่านะครับค่าตัวของยูริตีเลมันน่าจะอยู่เกือบ 50 ล้านปอนด์นะครับและก็ทำให้โรเจอร์สามารถนำงบประมาณส่วนนี้มาบริหารจัดการทีมได้ครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คืออายุเซ่เปเรสครับซึ่งอายุเซ่เปเรสครับได้ย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของเบรนแดน โรเจอร์หลังจากเข้ามารับงานกุมบังเหียนทีมจิ้งจอกสยามนะครับโดยเอลเซเปเรสครับไม่สามารถสร้างความแตกต่างและก็ความประทับใจให้กับแฟนบอลและก็โรเจอร์ได้นะครับแม้ว่าจะมีโอกาสได้ลงสนามครับโดยในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามเพียงแค่ 5 แมตช์เท่านั้นแล้วก็ยิงได้ 1 ประตูครับซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีจริงๆแล้วก็ทำให้โรเจอร์เองครับก็จะพิจารณาขายนักเตะรายนี้ออกไปในช่วงซัมเมอร์ครับเนื่องจากว่าในตำแหน่งของเขามีทั้งเจมส์แมดิสันเคนันดูบิลี่ฮอลที่สามารถเล่นได้อยู่แล้วครับโดยค่าตัวของทางด้านอายุเซ่เปเรสนะครับมีคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ราวๆ 10.8 ล้านปอนด์ครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือทางด้านของฮัมซาชาวดูรีครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าชาวดูรีเป็นนักเตะจากผลผลิตอะคาเดมี่ครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่ได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ชาวดูรีครับไม่สามารถเบียดทดแทนทางด้านของวินเฟรดเอดิดีได้ครับรวมไปถึงการมาถึงของทางด้านบูบักการิซูมาเร่ครับและก็การยังมีนัมปริเมนดี้ที่กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีครับทำให้ชาวดูรี่ไม่มีโอกาสกลับมาลงสนามอีกครั้งและทำให้สโมสรครับอาจจะพิจารณาขายฮัมซาชาวดูรี่ออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยค่าตัวของฮัมซาชาวดูรี่ครับคาดกันว่าจะอยู่ที่ราวๆ 4.5 ล้านปอนด์ครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือไรอันเบอร์ทานครับ โดยไรอันเบอร์ทานครับได้ย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการย้ายมาแบบฟรีค่าตัวนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้จำนวน 2 ซีซั่นครับและมีออปชั่นบวกเพิ่มอีก 1 ฤดูกาลครับแต่ถึงอย่างไรครับจากการที่ลูกโทมัสครับสามารถกลับมาแจ้งเกิดกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้อีกครั้งครับและก็ทำให้ไรอันเบอร์ทานอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาลงสนามอีกแล้วนะฮะ บวกด้วยกับที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บระยะยาวครับจากช่วงเดือนมกราคมที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าและต้องผ่าตัดและจากการประเมินครับจะต้องพักรักษาตัวไปจนถึงช่วงปรีซีซั่นฤดูกาลนี้ครับและก็ทำให้เบรนแดน โรเจอร์และก็บอร์ดบริหารครับอาจจะพิจารณาขายทางด้านไรอันเบอร์ทานออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยค่าตัวของไรอันเบอร์ทานมีการคาดกันว่าครับจะอยู่ที่ราวๆ 4.5 ล้านปอนด์นะครับถ้าหากเลสเตอร์ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกไปครับ นี่ก็เป็น 4 นักเตะนะครับที่คาดว่าจะถูกเบรนแดน โรเจอร์ขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อนำงบประมาณกลับมาสู่สโมสรในการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมเพื่อเป็นการ refresh ทีมตามนโยบายของเบรนแดน โรเจอร์ครับก็ต้องรอติดตามครับว่านักเตะรายใดจะย้ายออกจากทีมเป็นรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการพิจารณานักเตะที่จะขายออกไปในช่วงซัมเมอร์ครับ โดยเบรน โรเจอร์ครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าเขาเองต้องการที่จะปล่อยนักเตะออกไปหลายรายเพื่อนำงบประมาณเข้ามาสู่ทีมในการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ โดยอีก 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ครับในช่วงการฝึกซ้อมของสโมสรครับทางด้านโรเจอร์เองจะเลือกพิจารณานักเตะเป็นรายบุคคลนะครับโดยเขาจะดูความมุ่งมั่นความตั้งใจและก็ความกระหายในการฝึกซ้อมครับหากนักเตะรายใดไม่มีความมุ่งมั่นและกระหายที่จะลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับโรเจอร์เองจะมีการพิจารณาขายนักเตะเหล่านั้นออกไปจากทีมเพราะเขาต้องการให้ทีมมีความสดชื่นและก็มีความมุ่งมั่นรวมไปถึงมีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ชนะในฤดูกาลหน้าครับนี่ก็เป็นการออกมาพูดของเบรนโรเจอร์ในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าเขาเองจะดูนักเตะเป็นรายบุคคลในช่วง 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปครับว่าใครจะได้ไปต่อกับทีมหรือใครจะต้องเก็บข้าวของออกจากสโมสรไปครับ นี่ก็เป็นการพูดของเบรนโรเจอร์นะฮะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับแล้วก็เป็นข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งของเรากันบ้างครับ จากการที่เลสเตอร์ซิตี้ครับอาจจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ครับและมีตารางการแข่งขันโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเหลืออีก 4 แมตช์และก็อาจจะทำให้เบรนโรเจอร์ครับพิจารณาเลือกนักเตะในช่วงอายุไม่เกิน 23 ปีขึ้นมาเป็นแกนหลักในชุดใหญ่ในช่วง 4 แมตช์ที่เหลือนี้ครับและเราจะมาดูกันว่าครับ 4 นักเตะที่คาดว่าจะขึ้นมาเป็นแกนหลักให้กับเราได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าปีซีซั่นนี้จะมีใครกันบ้างครับ เริ่มกันที่นักเตะรายแรกครับนั่นก็คือลูอิสบันครับซึ่งลูอิสบันครับได้มีโอกาสลงเล่นในแมตช์พรีเมียร์ลีกนัดที่พ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-3 ครับโดยเจ้าตัวได้ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับและลงมาทำหน้าที่ให้กับทีมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านลูอิสบันครับได้มีชื่อในการลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ในชุดที่เอาชนะวัตฟอร์ดในศึก FA ครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับและได้ลงเล่นไปถึง 90 นาทีครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในชุดอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวก็เป็นทั้งกัปตันทีมแล้วก็เป็นแกนหลักของชุดอะคาเดมี่ด้วยครับก็มีการคาดกันว่าครับอีก 4 แมตช์ที่เหลือลูอิสบันจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นนักเตะแกนหลักของเราในชุดใหญ่ด้วยครับไปต่อกันที่นักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือแซมมี่ไบรบุ๊คครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแซมมี่ไบรบุ๊คได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับโดยมีชื่อเป็นสำรองในแมตช์ลงเล่นของศึกฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกถึง 2 แมตช์นะครับนั่นก็คือการเจอกับทางด้าน PSV Eindhoven ทั้งไปและกลับนะครับแซมมี่ไบรบุ๊คครับเป็นนักเตะมิดฟิลด์อายุ 18 ปีครับถือว่าเป็น wonderkid ที่น่าจับตามองและมีการคาดกันว่าครับสำหรับเจ้าหนุ่มหัวทองน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามในอีก 4 แมตช์ที่เหลือของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนนักเตะรายต่อไปครับนั่นก็คือวันยามาดิวาดัวครับซึ่งมาดิวาดัวครับได้มีโอกาสลงเล่นให้กับเลสเตอร์แล้วในเกม FA ครับช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับที่เอาชนะวัตฟอร์ดครับโดยที่เจ้าตัวครับได้ลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะส่วนในแมตช์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับทางด้านมาดิวาดัวมีโอกาสลงมาเป็น มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้ถูกส่งลงสนามแต่ถึงอย่างไรนะในโปรแกรม4แมตช์ที่เหลือครับเจ้าตัวก็อาจจะมีโอกาสขึ้นมาลงเล่นให้กับชุดใหญ่ได้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นให้กับมานิวาดัวครับเขาต้องจับตามองครับสำหรับดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุไม่เกิน 20 ปีครับส่วนนักเตะรายสุดท้ายครับนั่นก็คือทาวันด้ามาร์วันฮีครับซึ่งทาวันด้ามาร์วันฮีครับนักเตะอายุ 19 ปีครับคาดกันว่าในช่วงปรีซีซั่นหรือว่าช่วง 4 แมตช์ที่เหลือจะขึ้นมามีชื่อให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวครับทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมให้กับชุดอายุไม่เกิน 23 ปีครับโดยซันโวไปแล้วทั้งหมด 10 ประตูให้กับทีมซึ่งถือว่าเป็นดาวซันโวสูงสุดของชุดอะคาเดมี่ครับโดยในช่วงปรีซีซั่นฤดูกาลที่แล้วครับทางด้านทาวาด้ามาร์วันฮิตมีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นชุดใหญ่นะครับในการลงเล่นและสร้างผลงานประทับใจเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับและก็มีการคาดกันว่าครับทาวาด้ามาร์วันฮิตจะมีชื่อในอีก4แมตช์ที่เหลือของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ นี่ก็เป็นการคาดการณ์4นักเตะที่จะขึ้นมาลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วง 4 แมตช์ที่เหลือและก็ช่วงปรีซีซั่นนะครับรวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งอีกหลายรายอย่างวิลอาเวสนะครับเบนเนลสันและก็เชนฟินที่น่าจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะชุดใหญ่ช่วงปรีซีซั่นด้วยครับก็ต้องรอติดตามสำหรับนักเตะดาวรุ่งของเรานะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตของยูฟ่านะครับที่จะเปลี่ยนแปลงกฎในการเพิ่มโควต้าให้กับทีมต่างๆลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งจากการแถลงข่าวล่าสุดของยูฟ่าครับได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎสำหรับการเพิ่มโควต้าให้กับทีมต่างๆนะครับเนื่องจากว่าในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับทางด้านยูฟ่าเองจะเพิ่มโควต้าในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจาก 32 ทีมเป็น 36 ทีมครับ โดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านยูฟ่าจะเพิ่มโควต้าให้กับทีมต่างๆที่มีค่าสัมประสิทธิ์ในช่วง 2 ฤดูกาลดีที่สุดครับโดยนำผลงานครับมาเปรียบเทียบกันและให้โอกาสกับทีมที่ไม่มีชื่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มีโอกาสกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่จากการแถลงล่าสุดของทางด้านยูฟ่าครับเขาได้เปลี่ยนแปลงกฎนะครับโดยจะเพิ่มโควต้าให้กับทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์ในลีกของการเล่นศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปมากกว่าครับโดยอันดับที่ 1 และ 2 จะมีโอกาสเพิ่มโควต้าเข้าไปครับนั่นก็คือทีมจากอังกฤษนะครับซึ่งถือว่ามีผลงานที่ดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและก็เป็นทีมอันดับ 1 ของค่าสัมประสิทธิ์จะได้โควต้าเพิ่มอีก 1 ทีมครับและทำให้ทีมอันดับที่ 5 ครับจะมีโอกาสได้กลับไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับนี่ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับว่า 2 ฤดูกาลล่าสุดครับทีมของเราเองจบในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกช่วยการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หากการเปลี่ยนแปลงกฎเกิดขึ้นจริงครับมันก็จะทำให้เลสเตอร์ครับกลับไปมีความหวังอีกครั้งหนึ่งครับถ้าพวกเขามองไปที่ top 4 หรือว่าอันดับที่ 5 เช่นเคยอย่างที่เคยทำได้ในช่วง 2 ฤดูกาลล่าสุดครับก็ต้องรอดูกันว่าจะส่งผลดีกับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราหรือไม่ในการเพิ่มโควต้าให้กับทีมจากอังกฤษนะครับส่วนอีกหนึ่งโควต้าครับจะเป็นทีมจากทางด้านของลีกเนเธอร์แลนด์ครับที่มีค่าสัมประสิทธิ์เยอะเป็นอันดับที่ 2 ตามหลังอังกฤษนะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโควต้าให้กับทีมที่มีค่าสัมประสิทธิ์เยอะที่สุดในการลงเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ